สวัสดีครับผมนิพลอุบล Channel วันนี้เฮ็ด ลอบมือใหม่ครับผมก็สิว่า มือใหม่ ไม่อีหลีครับผมเฮ็ดครั้งแรกแต่ว่าเฮ็ดแบบใหญ่เลยนะครับผมนี่ พอดีมีท่อแบบ มีท่อน้ำเก่าใหญ่ๆพอดีก็เลยตัด ตัดเป็นวงสามอันนี่นะครับผม แบบใหญ่เลยนะเนี่ย แล้วก็ ตอนนี้ก็คือเย็บเรียบร้อยแล้วส่วนมากก็ใส่ ใส่เสือกแหน่แล้วก็ใส่อัน เพิ่นเอิ้นตอกฝรั่งบ่ฮึนี่ เคเบิลไทนี่เนาะ สายรัด อันนี้ ก็เบิ่งเพิ่นมาเลยครับผมแต่ว่าก็บ่ได้ บ่ได้เก่งบ่ได้ละเอียดดอกอันนี้คือสิ ใส่แบบเอ่อจั่งใดล่ะ ส่วนมากเพิ่นสิเอาเสือกรัดเนาะบ่ให้มันบ่ให้ไอ้ เพิ่นเอิ้นว่าบ่ให้ลิ้นมันตีกลับ เวลาปลาเข้าไปมันผมสิเน้นเอาปลาปลาดุกนะแต่ว่าคงจะมีปลาอื่นล่ะ นี่ครับผม อันนี้ก็ ขอโทษขออภัยรุ่น <laughs> ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเก่งๆเด้อครับเด้ออันนี้อันนี้อันนี้ก็เบิ่งเบิ่งมาแต่ว่าเฮ็ดแบบรวดเร็วนะครับผม เดี๋ยวจะมาไปแก้ไขเพราะว่าไอ้ ตรงตูดนี่ก็ยังบ่ทันได้เจาะ ยังบ่ทันได้เจาะในการว่าเกิดได้ปลาแล้วสิเทออกจั่งใดอิหยังประมาณจั่งซี้นะครับผม ก็เลยสิใช้อัน ตอกฝรั่งนี่ล่ะ ส่วนมากบ้านๆเราเพิ่นก็คงจะใช้ไอ้ใช้เสือกเนาะครับเนาะ ใช้เสือกใช้เสือกใช้เข็มเย็บกระสอบอิหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าผมนี่ใช้ ใช้ตอกฝรั่ง จักสิว่าผิดว่าถูกละเด้อครับผมก็ลองเบิ่งล่ะเนาะ ตาม อุปกรณ์ที่เรามี มันอาจสิแน่นตึงไปหรือเปล่าก็บ่รู้แต่ว่าก็ลองเบิ่งครับผม ตอกฝรั่งเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งแล้วก็สิไปใส่พร้อมนะครับผมนี่ก็สิเอาเหยื่อ เอาเหยื่อของนี่แหละเอาเหยื่ออาหารปลานี่แหละครับผม อาหารปลาที่มีอยู่นี่แหละอาหารกบอาหารปลา เนี่ยบ่ให้มันเด้งกลับนะครับเนาะ แต่ส่วนมากผมเห็นเพิ่นรัดสองอันเด้ล่ะ สองอันก็ลองเบิ่งสองอันก็ได้ครับสองอัน ที่จริงอันหนึ่งมันก็บ่น่ากลับเลย ลองสองอันเบิ่งครับผม ผิดถือขยว่ากันเด้อว่าติ ลองเบิ่งลองเบิ่ง เพราะว่าปลาอยู่อยู่ในอัน บ่อปลาผมน่ะมันหลายครับผมมันก็มีกบมีปลามีหยังมาที่นี่ ปลาดุกมันจับยาก มันคงบ่ ย้อนสอนกลับออกมาแล้วมั้งเนาะ นี่แหละครับผม เรียบร้อยแล้วฟังตูดเดี๋ยวจึงค่อยตัดที่หลังยังไม่ได้ตัดครับผม ให้ให้ให้มันได้ปลาก่อนมาดิ นี่แหละครับผม ประกอบอย่างรวดเร็วใช้เวลาอย่างรวดเร็วเลย ส่วนมากเพิ่นเพิ่นก็บ่ค่อยใส่กันหรอกเนาะครับเนาะตอกฝรั่งเพิ่นเพิ่น ที่เพิ่นใส่กันเพิ่นก็ถนัดใส่นี่แหละใส่เชือกใส่หยังเฮานี่แหละครับผม เชือกไนล่อนนี่นะ อ้าวนี่แหละครับผมมือใหม่ ทำลอบว่าติ ลองเบิ่งบาด อ่าครับผม ขอโทษขออภัยเด้อรุ่น รุ่นระดับอาจารย์มาเบิ่งกันสิว่าโอ้ยมันเฮ็ดจังซี่มันสิปลามันสิเข้าไปบ่ว่าติอ่าลองเบิ่งครับผมนี่ใหม่ๆสดๆเลยเดี๋ยวเอาไปใส่เลยครับผม นิพลอุบล Channel ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผมเฮ็ดแบบใหญ่เลยเนาะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ